ล้างผักอย่างไรให้ปลอดภัยกับสุขภาพ การล้างผักเมื่อเลือกซื้อผักมาแล้วก่อนรับประทานหรือนำมาปรุงอาหารควรนำมาล้างให้สะอาดเสียก่อน ในปัจจุบันได้มีผู้เสนอแนะวิธีการล้างผักมากมายหลายวิธีเพื่อลดปริมาณสารพิษฆ่าแมลงที่ตกค้างมากับผักให้ลดน้อยลง ซึ่งมีวิธีดังต่อไปนี้ หนึ่ง การล้างผักโดยใช้โซเดียมไบคาร์บอเนต หนึ่งช้อนโต๊ะต่อน้ำหนึ่งอุ่นกะละมัง ยี่สิบ ลิตร แช่ทิ้งไว้ สิบห้า นาทีจะลดปริมาณสารพิษได้ เก้าสิบถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นวิธีที่ปลอดภัยหลังจากแช่ผัก ในสารละลายของโซเดียมไบคาร์บอเนตในน้ำแล้ว ควรนำผักไปล้างน้ำหลายๆครั้ง เพื่อเอาสารพิษตกค้างที่ผิวออกให้หมด แต่มีปัญหาว่าวิธีนี้ทำให้วิตามิน เอ ในผักสูญเสียไปได้ สอง การแช่ผักในน้ำผสมน้ำส้มสายชู ในน้ำส้มสายชูละลาย น้ำความเข้มข้น ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ น้ำส้มสายชูอสลหนึ่งขวด เท่ากับน้ำสี่ลิตร แช่ผักที่เด็ดแล้วนาน สิบห้า นาที จะลดปริมาณสารพิษได้ หกสิบถึงแปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ สาม การแช่ผักในน้ำยาล้างผัก ใช้ความเข้มข้นประมาณ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ ในน้ำสี่ลิตร แช่ผักนานประมาณ สิบห้า นาที จะลดปริมาณสาร พิษฆ่าแมลงได้ ห้าสิบสี่ถึงหกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แต่วิธีนี้ไม่แนะนำมาใช้ เพราะน้ำยาล้างผักจะแทรกซึมเข้าไปในผักซึ่งอาจเป็นอันตรายได้ สี่ การเปิดก๊อกน้ำให้ไหลผ่าน ผักซึ่งเด็ดเป็นใบๆใส่ตะกร้าโป่งแบบน้ำ ให้แรงพอประมาณ ใช้มือช่วยขี่ใบ ล้างนาน สอง นาทีจะช่วยลดปริมาณสารพิษฆ่าแมลงลงได้ ห้าสิบสี่ถึงหกสิบสามเปอร์เซ็นต์ ห้า การแช่ผักในน้ำสะอาด ควรล้างผักให้สะอาดจากสิ่งสกปรกด้วยน้ำครั้งหนึ่งก่อน แล้วแต่เป็นใบๆแช่ลงในอ่าง ใช้น้ำประมาณ สี่ ลิตร แช่นาน สิบห้า นาที จะลดปริมาณสาร พิษฆ่าแมลงได้ เจ็ดถึงสามสิบสามเปอร์เซ็นต์ หก การลวกผักด้วยน้ำร้อน จะลดปริมาณสารพิษได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนการต้มจะลดได้เท่ากับการลวกผัก แต่อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มีสารพิษออกมาจากผักในน้ำแกง เจ็ด การปอกเปลือกหรือการลอกชั้นนอกของผักออก เช่นกะหล่ำปี ถ้าลอกใบชั้นนอกออกจะปลอดภัยมากกว่า แปด การใช้ผงปูนคลอรีนแช่ผัก เพื่อฆ่าเชื้อโรคและทำลายไข่พยาธิโดยการละลายผงปูนคลอรีน ครึ่งช้อนชาต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร แช่นาน สิบห้าถึงสามสิบ นาทีจะฆ่าเชื้อโรคได้ดีมาก การเก็บผัก พืชผักที่ล้างสะอาดแล้วควรเก็บให้ถูกต้องเพื่อเป็นการถนอมอาหารให้สดอยู่เสมอ และเป็นการป้องกันการปนเปื้อนจากเชื้อโรคก่อนที่นำมาบริโภคดังนี้ หนึ่ง เก็บไว้ในตู้เย็นที่มีอุณหภูมิระหว่าง หนึ่งจุดเจ็ด ถึง สอง องศาเซลเซียส และมีความชื้นสัมผัสระหว่าง แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ โดยใส่ภาชนะหรือถุงพลาสติกที่สะอาดไม่อัดแน่นและแยกประเภทกัน โดยมากมายเป็น โดยมากนักเป็นพืชผักที่รับประทานใบ สอง เก็บไว้นอกตู้เย็นในภาชนะที่โปร่งสะอาด สูงจากพื้นไม่น้อยกว่า เจ็ดสิบห้า เซนติเมตร มีการระบายอากาศดี ไม่อับชื้น มีสิ่งปก ปกปิด เพื่อป้องกันฝุ่นละอองและสัตว์นำโรคได้แก่ พืชผักที่มีหัวเช่น หัวหอม หัวผักกาด กระเทียม เป็นต้น ขอบคุณครับ